วันนี้เป็นวันสุดท้ายของ Valor Pass ซีซั่นที่ สามสิบหก นะคะ แล้วสิ่งที่อยากได้มากที่สุดในซีซั่นนี้ก็คือท่าเต้นของ krixi นั่นเอง มาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้ท่าเต้นของ krixi หรือเปล่านะ วันก่อนลองสุ่มไปแล้วหนึ่งครั้งนะ แต่อดใจที่เหลือมาสุ่มมาสุดท้ายดีกว่า แล้วตอนนี้สิ่งที่เราได้ก็คือ โอ้โห กล่อง rare rare สุดๆ ไม่เป็นไรแต้มยังเหลือไปต่อกันเลย มาลุ้นว่าวันนี้ต้องสุ่มกี่ครั้งถึงจะได้ โอ้ ก็ไม่แย่นะ ได้อีโมจิถาวร ไม่เป็นไร แต้มยังมีเหลือ สุ่มกันต่อไปทุกคน เฮ้ย แล้วในที่สุดเราก็ได้ท่าเต้นของ krixi แล้ว แต้มที่เหลือก็ถือว่าเป็นของแถมแล้วกัน ดูซิว่าจะได้อะไร โอเค ของ rare อีกแล้วทุกคน สุ่มต่อเผลอๆอาจจะได้ skin ก็ได้นะ ถ้าโชคดี แล้วก็โชคดีจริงๆด้วยได้ของ rare อีกชิ้นโทรโข่ง มาเราจะสุ่มจนกว่าแต้มบุญเราจะหมดนะทุกคน โอเค แล้วแถวบนก็กวาดเรียบเลย มาดูกันดีกว่าว่าของที่เราได้หน้าตาจะเป็นยังไง ไปดูที่คลังเลย แล้วก็นี่เปิดใช้ไปเลยสิ แค่ได้ท่าเต้นซีซั่นนี้ก็ดีใจแล้ว มาดูดีกว่าว่าอีโมจิหน้าตาที่ได้จะเป็นยังไง กดใช้งานไปเลย ต่อไปไปดูท่าเต้นที่เราอยากได้ดีกว่า กดใช้เลย น่ารักมากเลย รีบไปสุ่มกันนะหมดเขตก่อนเที่ยงคืนวันนี้